สาธุครับ <laughs>
ถ่ายเป็นวิดีโอก็ดีเนาะ เดี๋ยวก่อนพี่อย่าเพิ่งถ่าย เอาข้างหลังเนี่ย มันทำไมมันมืดๆนะ
สาธุครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ สาธุครับพี่น้อง สาธุ สาธุครับ นี่คือขบวนอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้องนี่ครับ อยู่ที่ท้องสนามหลวงเนาะ อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียครับ มาไว้ที่เมืองไทยนะครับ สาธุพี่น้องนะครับ วันนี้กาเต็มไปด้วยสายบุญครับ มาร่วมพิธีครับพี่น้อง อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับ ก็มีทั้งนักเรียนนักศึกษาครับ เป็นเนินน้อยครับ มาร่วมพิธีเนาะพี่น้องนะครับ เต็มครับ เป็นน้องนักเรียนนักศึกษา ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ เป็นชาวอินเดียเนาะพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนก็เป็นชาวฝรั่งครับ ว้าวพี่น้องนี่ครับ เป็นชาวต่างชาติมาร่วมพิธีเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ยสุขเจอนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวฝรั่งครับ วันนี้เป็นวันอัญเชิญเนาะ แต่เพิ่นก็จะเปิดเฮาขึ้นไปกราบไหว้ได้ ตั้งแต่วันที่24นะครับพี่น้อง โอ้โห วันนี้เต็มไปด้วยสายบุญครับ บางคนเพิ่นก็แต่งชุดไทยครับพี่น้องนะครับ อย่างสวยงามครับ เป็นชุดไทยเนาะนี่ครับ
ไหนพี่หลินไปไหนอ่ะ
เป็นคุณแม่ชีครับ
เป็นนายก
โอ้โห ด้านนี้ก็เป็นหนูน้อยครับ หนูน้อยแต่งชุดไทยครับ งามเด้ เป็นหนูน้อยแต่งชุดไทย <laughs> เป็นหนูน้อย <laughs> เป็นนางฟ้าน้อยครับ <laughs> โอ้โห ว้าวนี่ครับ เป็นหนุ่มน้อยสาวน้อย <laughs> นางฟ้าน้อยครับ เป็นนางฟ้าเป็นเทวดาน้อย <laughs> โอ้โห <laughs> สาธุครับพี่น้องด้วยนะครับ เต็มครับสายบุญครับ <laughs> สายบุญครับ มาร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับ ว้าว <laughs> โอ้โห ตอนนี้ชาวต่างชาติเพิ่งกลับมายืนเบื้องนะพี่น้องด้านพูดครับเป็นชาวต่างชาติครับ มาลบอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับพี่น้องด้านพูนครับ ด้านหน้าเป็นพระบรมสารีริกธาตุครับ พี่น้องเอ๋ยผมสุขเจอครับสุขเจอสุขใจหลายครับ โอ้โหนี่ครับ ด้านนี้เป็นพี่น้องชาวอินเดียครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นพี่น้องชาวอินเดียครับ สาธุครับสาธุครับพี่น้องนี่ครับ นี่เป็นพี่น้องชาวอินเดียครับ Hello สวัสดีครับ Hello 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 <laughs> ว้าวนี่ครับ from India <laughs> สาธุครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสายบุญเนาะมาจากอินเดียครับ มาร่วมอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุครับ สาธุสาธุครับ <laughs> Hello Hello สาธุสาธุ <laughs> ว้าวพี่น้องนี่ครับ สุขเจอเด้พี่น้องนี่ครับสุขเจอสุขใจร้ายครับโอ้โหนี่ครับ สาธุครับ <laughs> Hello Hello <laughs> Hello <laughs> ว้าวนี่ครับ โอ้โหพี่น้องนะครับ ด้านพูนคือพระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้อง วันนี้ก็อัญเชิญมาไว้ที่ท้องสามหลวงเนาะ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ สุขเจอเด้ครับสุขเจอสุขใจหลายครับ Excuse me ยาเขตตังโลกัสสาติ ตถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สาวกสังโฆ จิปฏิปันโน สาวกสังโฆ ปุริสยุคานิอัตถาปุริสปุคลา สาวกสังโฆ ปาหุเนยโย อัญชลีกรานิโย บุญญาเขตังโลกัสสาติ สาธุสาธุครับพี่น้องนี่ครับ ด้านพูนครับคือพระบรมสารีริกธาตุครับ สาธุครับ สาธุพี่น้องนี่ครับ อ๋อคุณกากั้นครับสาธุสาธุ โอ้โหนี่คุณกากั้นพี่น้องนี่ครับ คุณกากั้นมาจากอินเดียครับสาธุเด้อครับ งามเด้ครับ แต่งชุดไทยเนาะพี่น้องนี่ครับ คุณกากันมาจากอินเดียครับโอ้โหพี่น้องนี่ครับ เพิ่นกลับมาล้มพิธีครับ มาล้มอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนาะนี่ครับพี่น้อง หล่อมากครับพี่น้องนี่ครับ หล่อมากครับคุณกากันนี่ครับ <laughs> สาธุสาธุครับ ด้านหน้าจะเข้าไปได้ไหมเนาะพี่น้องตอนพูดครับ วันนี้ขบวนยาวมากครับ
ยาดมอยู่ทางขวามือนะครับยาดม เราก็จะเอาไว้ดมมั่ง
จะเข้าไปถึงไหมเนาะพี่น้อง ด้านหน้าคือพระบรมสารีริกธาตุครับ ใกล้ถึงแล้วครับ ด้านนี้ก็เป็นชุดขาวเนาะนี่ครับ ใกล้ถึงแล้วครับ สาธุพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห สาธุครับ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุครับพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ สาธุครับ Sorry โอ้โห สาธุครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ สาธุ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุพี่น้องนะครับ สาธุครับ สาธุ สาธุครับ
สาธุ
พี่น้องเอ๋ยผมดีเจอหลายครับ ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตมากพี่น้องนะครับ โอ้โหนี่ครับ วันนี้ก็ได้มาร่วมพิธีเนาะ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เป็นครั้งแรกของเมืองไทยเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห
เราก็เหมือนเดินอยู่ในระบบ
โอ้โหสุขเจอเด้ครับสุขเจอสุขใจหลายครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลหลายครับ โอ้โห
反正我也是这个当地。
แต่นี้ก็เป็นพระพุทธรูปเนาะนี่ครับพี่น้อง สาธุครับ สาธุครับ สวยจริงๆครับ นี่เรียกว่าชุดอะไรเนาะพี่น้อง นี่ครับ แต่สวยงามมากครับ ว้าวนี่ครับ สวยจริงๆครับ โอ้โหพี่น้องนี่ครับ สวยงามมากครับ ด้านนี้เป็นทางเข้าครับ เป็นทางเข้าท้องสนามหลวงครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอก็ดีเนาะ เดี๋ยวก่อนพี่อย่าเพิ่งถ่าย เอาข้างหลังเนี่ย มันทำไมมันมืดๆนะ บางทีมันสว่าง
สาธุครับพี่น้องโอ้โหนี่ครับ คนเต็มครับ มาร่วมพิธีเนาะ มากราบไหว้สักการะครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหก็มีทั้งคนไทยทั้งชาติต่างชาติครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลหลายครับพี่น้องนี่ครับ สาธุครับ สาธุครับ สาธุสาธุโอ้โห ถ้าเผื่อว่างผมก็ต้องขอเชิญเด้อครับขอเชิญเธอมากราบไหว้สักการะครับพี่น้อง เพิ่นก็เปิดเธอกราบไหว้ตั้งแต่วันที่24นะครับ ฮอดวันที่3มีนาคมนะครับ อยู่ที่ท้องสนามหลวงครับพี่น้องด่านพูนครับ อัญเชิญมาจากอินเดียนะครับ งามเด้พี่น้องนี่ครับ สาธุครับ
หันหน้ามาหันหน้ามาหาหนู
พี่น้องเอ้ยผมสุขเจอหลายครับ สุขเจอสุขใจหลายครับนี่ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเห็นนะพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ
นี่พระพุทธเจ้า ผ่านนั้นพวกพระ โมคคัลลา
สาธุครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติครับ พี่น้องเอ้ยนี่ครับ แค่เข้ามาเห็นก็ถือว่าเป็นมงคลหลายเนาะพี่น้อง โอ้โหนี่ครับ ก็ต้องขอเชิญเด้อครับ คุณพ่อคุณแม่เนาะคุณตาคุณยายเด้อ ขอเพิ่มมากราบไหว้สักการะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นมงคลแก่ชีวิตหลายครับพี่น้องนี่ครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาเห็นเนาะนี่ครับ โอ้โห วันนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อ ที่เข้ามารับชมครับ
ต้องแข็งแรงเนาะ
เจอกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง สบายดีเด้อ สวัสดีครับสาธุสาธุครับ